It was like a nightmare and escape for me, 'cause nobody want to
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาถึงคิวของคลิปสอนโหลดโปรแกรม YGO EDO Pro นะครับ ซึ่งไอตัวโปรแกรมเนี้ยก็จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้เล่นการ์ดยูกิได้นะครับ สำหรับ ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ คือหลายคนที่อยากเล่นกันเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่เออไม่รู้จะไปหาลิงก์ดาวน์โหลดตรงไหนดี ก็ผมก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ของคลิปใหม่ๆ ตั้งแต่ต้นปีมานะ ผมก็จะปรับตรงนี้ว่าลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยมันก็จะมีสองลิงก์ซึ่ง ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัว YGO EDO EDOPro ก่อนนะครับ ซึ่งก็มีลิงก์เดียวเลย ส่วนไอ้ตัว Omega เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างมีลูกเล่นเยอะกว่านะครับ แต่ว่าด้วยความที่ลูกเล่นเยอะเนี่ยมันก็จะใช้ขั้นตอนในการดาวน์โหลด แล้วก็การเข้าเล่นที่ค่อนข้างซับซ้อนกว่าตัว EDOPro นะครับ โอเค แล้วก็ สำหรับพอเราไปที่คลิปของช่องผมเนาะแล้วทีนี้พอกดเข้าไปสักคลิปหนึ่งปุ๊บ หรืออาจจะเป็นคลิปนี้ก็ได้นะครับ ที่ใต้คลิปผมก็มีบอกไว้อยู่นะว่าใช้ ลิงก์อะไรในการดาวน์โหลด พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ หน้าตามันจะมาเป็นเข้าไปครั้งแรกหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ คือมันอาจจะถามเรื่องคุกกี้อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมก็มันก็มีทางเดียวก็คือต้องกด accept ไปนะครับ เพราะว่าคือทีแรกกะจะกด cookie setting ปุ๊บแล้วมันก็พาไปอ่านอีกก็ไม่รู้ผมก็เลยกด accept ไป ซึ่งคิดว่าก็คงเป็นแบบเหมือนการใช้บริการของตัวเว็บตัว Mega เฉยๆนะครับ ทีนี้พอกด accept เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาของ เว็บนี้นะครับ ที่ดาวน์โหลดก็จะเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่าผมย่อขั้นตอนโดยการเอาเป็นรูปเป็นรูปแล้วก็มาถึงพูดตรงนี้ แล้วก็ทีนี้นะครับผมใช้โปรแกรมที่ที่เปิดตัวนี้ก็คือตัว Firefox นะครับ ก็ แล้วก็ผมโหลดแบบไม่ได้เปิด ไอ ดี เอ็ม นะครับ เพราะงั้นแล้วมันก็จะใช้เหมือนเป็นตัวโปรแกรมในการดาวน์โหลดของใช้ของ Firefox ดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ ไอ ดี เอ็ม ผมคิดว่าน่าจะโหลดเร็วกว่าอยู่นะ พอกดพอมาถึงตรงนี้ก็กดโหลดเลยนะครับ ทีนี้ก็รอมัน อ่า install สักแป๊บหนึ่ง หรือใครที่โหลดใน Chrome ก็ได้นะ Chrome ก็จะก็ได้เหมือนกัน ใช้ ไอ ดี เอ็ม ก็จะโหลดเร็วอยู่ จริงๆผมก็ <laughs> ผมไปกดปิด ไอ ดี เอ็ม ไว้มันก็เลยมาใช้ตัวอันนี้ ตัว Firefox มันโหลดก็เลย ไม่เป็นไรแล้วกัน เราค่อยไปเปิด ไอ ดี เอ็ม ทีหลัง ก็รอมันแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานประมาณเต็มที่ผมให้สองนาที ถ้าเกิดใครเน็ตช้าๆหน่อยนะ เพราะเนี่ยขนาดไฟล์มัน เจ็ดสิบหกจุดหนึ่ง เอ็ม บี นะครับ นี่ก็รอมันโหลดไปเสร็จปุ๊บนะครับ เอ๊ะ อ๋อ มันจะไปทับกับของไฟล์ผมที่อันนั้น โอเค ทีนี้พอมันโหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้น ว่าเราจะบันทึกไฟล์อะไรนู่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บผมก็อ่าโอเค กดตกลงไปนะครับ ทีนี้สำหรับ Firefox นะครับ มันจะมาอยู่ตรงนี้นะ เออ หน้าจอมันอาจจะไม่พอเนาะ มันจะมาอยู่แถวๆตรงนี้ประมาณนี้ แล้วกดเปิดไปที่ location มันนะครับ ทีนี้พอเปิดไปที่ location มันปุ๊บก็จะไปอีก pop up นึงแต่ว่าเดี๋ยวขอพูดถึง Chrome ก่อนนะ Chrome เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะขึ้นประมาณแถบๆล่างนี้นะครับ ก็กดปุ๊บแล้วก็เหมือนกันเลยนะ แล้วก็กดเปิดเปิดโฟลเดอร์ที่มันอยู่นะครับ พอเรากดเปิดโฟลเดอร์ไฟล์ที่มีอยู่ปุ๊บนะครับ เราก็จะมาได้เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ Project Ignis EDOPro นะครับ ก็จะมาจากตัวชื่อตามนี้เป๊ะเลยนะครับ ทีนี้พอเราถึงหน้าตาตรงนี้แล้วนะครับ จากการที่เรากดเปิดตัวโฟลเดอร์ตรงนี้มานะครับ ก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็กด เราอาจจะย้ายตรงนี้ไปไว้โฟลเดอร์ที่เราต้องการก่อนก็ได้นะ ก่อนที่จะกดแยกแตกไฟล์นะครับ คือจริงๆแล้วของผมเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงดาวน์โหลดพวกแถวๆนี้ แต่ว่าผมกดโยกไฟล์มาไว้ตรงไดดี แล้วก็เป็นโฟลเดอร์ที่ผมตั้งชื่อไว้ต่างหากนะ ทีนี้พอได้โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะให้มันอยู่แล้วเนี่ย ก็กด extract here ลงเลยนะครับ แล้วมันก็จะ รันไฟล์ที่ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ประมาณเวลาประมาณไม่ประมาณนาทีหนึ่งนะครับ ก็รอ ก็ไม่นานนะ จริงๆ ที่แรกผมว่าจะตัดอยู่ แต่ว่าก็รอให้มันรันไปเลยนะ ทีนี้ก็มันก็จะรันไป ซึ่งปุ๊บ อ่าได้ละ มันก็จะมาเป็นตัวนี้นะครับ ทีนี้พอเราได้มาปุ๊บเนี่ย ก็ ก็เรียบร้อยเลยนะ เข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดเข้า กดเข้าเล่นที่ตัวนี้นะครับ ไอคอนตัวนี้ที่เป็นสีไม่เหมือนเพื่อนเขาเนี่ย หรือถ้าใครอยากจะเอาให้มันขึ้นที่กดง่ายเนี่ย ก็ลากมันไปไว้ตรงหน้าจอหลักก็ได้นะครับ หรือว่าลากมันไว้มาไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ แบบอันนี้ผมก็ลากมันไว้ข้างล่างอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ย นี้นะ ที่อยู่ตรง อ่า taskbar ข้างล่างนะครับ ทีนี้พอเราได้มาปุ๊บ เราก็ลองกดเข้าไปดูก่อน อ่าว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ ก็เป็นแบบนี้นะครับ คือเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันก็จะถามเรื่องการอัปเดตอะไรสักนิดหนึ่งนะ เราก็ต้องอัปเดตให้นะครับ อัปเดตตามที่มันถาม เพื่อความการเล่นที่มันการ์ดที่เรียกว่าการ์ดครบ การ์ดขึ้นรูปรูปขึ้นทุกใบอะนะครับ แล้วก็รอมันอีกสักพักหนึ่งหนึ่งในสาม แต่ผมว่าขั้นตอนนี้อาจจะนานที่สุด <laughs> ในขั้นตอนทั้งหมดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างช้าสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ใครอาจจะสงสัยนะ เอ๊ะทำไมรูปข้างหลังถึงไม่เหมือนอันที่ผมใช้อัดคลิปนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดเรื่องการเปลี่ยนรูปที่เป็นลูกเล่นเหมือนกันกับของ อ่า วาย จี โอ ไทยของไทยก็มีลูกเล่นแบบนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามัน อ่าตัว downloading ตัวนี้สักแป๊บหนึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่เนาะ คือไอตัว อี ดี โอ เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอารมณ์เหมือนของไทยตอนที่ก่อนที่จะปิดไปแล้ว อารมณ์เดียวกันเลยแค่คนเล่นแบบค่อนข้างนานาชาตินะครับ โอเค เสร็จละปึ๊บ เอายังไม่เสร็จ อ่า ได้ละ แล้วก็เด้งอะไรก็ไม่รู้ Change lock อ๋อมันมันจะเด้งสองตัวมาทับกัน โอเค โอเค อ่า แล้วมันก็เด้งอะไรมาอีกก็ไม่รู้แล้วก็ปิดมันไปนะครับ มันช่างเด้งอะไรมาก็ <laughs> ช่างมันนะครับ อ๋อ อี จี โอ call อ๋อ editing play watching อ๋อ โอเค เหมือนผมมันมันจะทับกันกับไฟล์ตัวเก่าของผมนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ปิดไป ทีนี้เปิดใหม่ Uh, you are limit to deck editing hey watching and online mode อ๋อ โอเค มันทับกันกับไอตัวโปรแกรมเก่าที่ผมใช้นะ พอดีผมไม่ได้ลบตัวเก่าออกเลย นอกนั้นก็ก็จะเหมือนกันแหละนะครับ <laughs> ถ้าเกิดใครโหลดครั้งแรกมันก็จะไม่มีปัญหาเหมือนผมอะนะ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร อ๋อ แต่ puzzle ไม่ได้ เพราะมันทับกับตัวเก่า เดี๋ยวผมลองเปิดตัวเก่าของผมดูก่อนนะ อ่า ตัวเก่าผมอะไม่มีปัญหา อันนี้คือตัวเก่าที่ผมใช้อัดคลิปนะครับ มันก็ puzzle เนี่ยเปิดได้ปกติ เหมือนมันจะทับกันไฟล์สองตัว อ่ามาอีกแล้วเด้งมาถาม แล้วก็เสียงเพลงเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเสียงเพลงมันเข้าคลิปด้วย เราก็มาปิดมันได้นะ ตรงไหนวะ หายไปเลยจบนะครับ แล้วก็พวกเซิร์ฟเวอร์อะไรก็เหมือนกันหมดเลยนะ แต่ว่าไอ้ตัว puzzle นี่แหละที่ผมงงว่าเอ่อน่าจะเป็นเพราะมันทับกันกับไฟล์ตัวเก่าอยู่แล้วนะครับ มันอาจจะเรียกมาเพราะว่ามันเป็นตัวออนไลน์เหมือนกันเนาะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่มีปัญหาเลยนะครับ <coughs> ตัว banlist เนี่ยที่อันนั้นอาจจะต้องออกแป๊บหนึ่งแล้วก็ เข้าใหม่สักแป๊บหนึ่งอ๋อ เพิ่งเห็นเมื่อกี้ มันมีคำว่าอัปเดตด้วย อ่า ตัว puzzle ยังเข้าไม่ได้ อ่า ได้แล้วเนี่ย มันก็ใช้เวลามันรันสักหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะรัน คือ คือโหลดมาครั้งแรกมันอาจจะใช้เวลาในการรันสักหน่อยหนึ่งอยู่เนี่ย พวกนี้ก็ขึ้นมาครบหมดแล้วนะครับ อืม เรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไร เหมือนมันจะใช้เวลาในการจัดระเบียบไฟล์มันนะครับ เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนที่เล่นกันเลยนะครับ ก็ casual competitive อะไรพวกนี้ฝั่ง ยู เอส ก็อเมริกาแล้วก็ฝั่งยุโรปนะครับ คือส่วนใหญ่ยุโรปเนี่ยคนจะเล่นเยอะกว่าอยู่นะ คือจริงๆ คือมันเหมือนคนเล่นน้อยนะ แต่ว่าถ้าเราติ๊กโชว์ห้องที่สตาร์ทไปเนี่ย โอ้โห เยอะมาก เนี่ยเลื่อนเยอะเลยอะเกือบเกือบร้อยได้ แล้วก็ไหนจะแบบ competitive เนี่ย competitive ก็เยอะนะเนี่ย เยอะมากเลย แต่ว่าส่วนใหญ่อะจังหวะมันไม่ มันไม่พอดีกันนะครับ คนเขาก็เจอห้องเขาก็เล่นไปเลยนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ทีนี้เราโหลดเสร็จละ ก็ทีนี้เราก็จัด deck ตามที่เราอยากจัดนะครับ ก็จัดจัดจัดไป search ชื่อการ์ด อ่า type card category อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เราก็กดออกจะออกตรงนี้ก็ได้หรือกดกากบาทตรงมุมบนตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็ชอบกดออกตรงมุมบนอะ <laughs> นะ แล้วก็ทีนี้นะครับ อ่า มันก็จะมีพวกอัปเดตอะไรพวกนี้ ก็มันคือถ้าเกิดเราเข้าผ่านตรงนี้มันก็จะอัปเดตให้อยู่แล้วนะ เหมือนตอนเริ่มแรกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เนี่ย texture ตรงนี้นะครับ คือตัวที่จะเราจะมาเปลี่ยน background ข้างหลัง แล้วก็เปลี่ยนพวกซองตรงนี้นะครับ แล้วก็การเป่ายิงฉุบเนี่ย ไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยสนใจการเปลี่ยนเท่าไหร่ ผมจะเปลี่ยนแต่ background แล้วก็ซองการ์ดนะครับ ผมเรียกว่าเป็นซองนะ รูปหลังการ์ดนะ เอ่อ เหมือนอย่างที่ผมใช้นะเนี่ย ก็จะเปลี่ยน background ข้างหลังเป็น อ่า หกคนนี้นะครับ ส่วน อืม หลังการ์ดเนาะ อ่า เดี๋ยวลองเล่นกับบอทดูเลย ใช้ deck ที่เพิ่งลงไปเมื่อกี้ แล้วก็ เอ ไอ เอาเป็นอะไรก็ได้แล้วกัน เอามาลองดู มาดูหลังการ์ดนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมเลือกไว้เป็นแบบซองที่ World Championship Qualify อะไรพวกนี้ก็ไปหารูปมา แล้วก็อยากเอารูปอะไรมาใส่ก็ได้เนี่ยเหมือนอย่างฝั่งตรงข้ามก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ของผมก็เป็นอีกสีหนึ่งประมาณนี้เนาะ เราก็สามารถเลือกมาได้ แต่ว่าการที่เราเลือกมาเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องไปปรับขนาดไฟล์ให้ตรงตามที่ไฟล์เก่าด้วยนะครับ เราต้องมาดู detail พวกนี้นะว่าเนี่ยมันเป็นขนาด สี่ร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อย พิกเซลนะครับ แล้วก็ชื่อไฟล์ต้องเหมือนกันด้วยนะครับ เนี่ยมันเป็น อันนี้เป็น พี เอ็น จี นะครับ อืม เป็น พี เอ็น จี ก็ต้องเป็นไฟล์ พี เอ็น จี แล้วก็ขนาดเท่านี้ อันนี้ก็ต้องเป็นไฟล์ พี เอ็น จี แล้วก็ขนาดเท่านี้ แล้วก็ตัว background เนี่ยก็ต้องชื่อเป๊ะด้วยนะ อ่า มันถึงจะดึงข้อมูลมาใช้ได้ ถ้าเกิดชื่อไม่เป๊ะนะครับ หรือว่าขนาดรูปมันไม่ได้เนี่ย มันจะแบบบิดบิดรูปมันจะบิดบิดอ่ะ มันจะไม่สวยนะ แล้วก็บางทีถ้าเกิดมันไม่ตรงอ่ะ ชื่อมันไม่ตรง มันจะกลายเป็นพื้นหลังสีดำไปเลยครับ ซึ่งคือมันดึงข้อมูลอะไรมาไม่ได้ มันก็เลยเป็นดำไปเลยนะ ผมก็แนะนำนะ ส่วนตัวว่าเปลี่ยนแค่ไอ้ background ตรงนี้แล้วก็รูปก็รูปหลังการ์ดก็พอนะ นอกนั้นมันก็เป็นเรียกว่าเป็น basic นะครับ ที่มันไม่มีอะไรมากอะเราจะเห็นบ่อยแต่พื้นหลังแล้วก็รูปหลังการ์ดนะครับ ส่วนพวกรูปการ์ดอะไรพวกนี้ก็มีปัญหา แล้วก็ซาวซาวพวกนี้ผมก็ปิดเวลาเล่นอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ต้องสนใจอะไรมาก skin อะไรพวกนี้ก็ เอ่อไอ้ skin เนี่ยมันจะเป็นตัว ตัวเนี้ยนะครับ ตัว skin เนี่ยไอ้สีตัวเนี้ย เราก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้ตัว skin มันนะเนี่ยโหลด skin อะไรพวกนี้จะเปลี่ยนไปเป็นสี dark blue ซึ่งผมรู้สึกว่าสีไอ้ม่วงเนี่ยมันโอเคสุดแล้วนะ มันรู้สึกแบบคลาสสิกอะนะครับ เพราะว่ามันเกมมันตั้งมาให้ผมก็เลย <laughs> ติดติดจากสีม่วงดำนี้ไปแล้วนะครับ โอเค แล้วก็สคริปต์อันนี้ก็อาจจะเป็นพวกเอฟเฟกอะไรพวกนั้นนะครับ อืม screenshot อะไรพวกนี้ก็เผื่อมันมี option ที่ screenshot ได้ repository เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ repository เอ่ออันนี้ไม่แน่ใจนะมันใช้ทำอะไร เพราะไม่ค่อยได้ใช้ลึกขนาดนี้เท่าไหร่ แล้วก็มี replay อันนี้ที่เผื่อเราจะ save replay เพื่อดึง deck ฝ่ายตรงข้ามมาได้ หรือ save replay เพื่อที่จะเอามาอ่าเป็นไว้ให้ดูแบบที่ผมอัดคลิปเวลาเล่นนะครับอันนี้ก็ได้ แต่ว่าหลังๆก็คือด้วยความที่ตัวโปรแกรมเก่าของไทยอ่ะ replay บางอันมันก็จะมีปัญหาโหลดไม่ได้ผมก็เลยหลังๆเริ่มไม่ค่อยเล่น save replay แล้วนะครับ ส่วน puzzle อันนี้จะน่าสนใจนะ ถ้าเกิดใครชอบนะ puzzle ตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ามันจะเป็นอารมณ์อ๋อ มันยังไม่ได้ connect เนาะ มันจะเป็นอารมณ์แบบ อืม จำได้ถ้าจำไม่ผิดภาคของ ภาคลิงก์อ่ะที่พระเอกจะได้ deck ไซเบิร์ดมาพระเอกต้องไปแก้ แก้แก้ปริศนาการ์ดอะที่มันตั้งการ์ดมาให้แล้วก็มีการ์ดบนมือให้ใช้เท่านี้เพื่อเอารอดให้ตัวรอดให้ได้ อ๋อตัวนี้ก็เชื่อมไม่ได้เหมือนกันเนาะหรือว่ามันไม่มี puzzle ให้เล่นแล้วอะ สงสัยจะไม่มีให้เล่นแล้วนะก็ไม่เป็นไรคือ <coughs> เออใช่พอกดเข้ามามันก็ไม่มี มันก็มีอยู่นะ Can Canon Collection เอาอีกทีสิ <laughs> ทำไมผมรู้สึกมันมีอยู่นะเดี๋ยวผมกดอีกรอบนึงก่อน โอเคเรายังไม่ได้ใช้เวลาอัดคลิปมากยังพูดได้อีกเยอะอยู่ Puzzle อ่ามีอยู่นี่หว่าเออผมไม่กดมาเอง อ่ะโอเคกดแบบ อืม เอา puzzle หน่อยดีเอาง่ายๆแล้วกันอันนี้ Summon Monster with high เอ ที เค Among the card in your hand X is โอเคช่างมันเถอะกดกดกดไป เนี่ยมันก็จะเป็นโจทย์ซึ่งกำหนดการ์ดมาให้นะครับ แล้วก็ให้เลือกตัวที่พลังสูงสุดแล้วก็อัญเชิญลงไปปึ๊บแล้วก็ตี ซึ่ง life point ฝ่ายตรงข้ามเหลือ พันเจ็ดร้อย เนี่ยเนี่ยเพื่อให้แก้ puzzle ตรงนี้ก็ชนะแบบนี้นะครับอันนี้ง่ายไปหน่อย <laughs> ง่ายจริงง่ายจริง อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เนี่ย puzzle มาให้แบบนี้อ๋อแล้ว turn เราเรามีตัวนี้อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรในสุสานเลย แล้วก็ต้องใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ เพื่อเอาฟิวเอาอันนี้ออกนอกเกม ไม่ใช่ออกนอกเกมไปตรงนี้แล้วก็เปิดอันนี้ เพื่อใช้วัตถุดิบจากบนสนามแล้วก็ในสุสานลงนอกเกมปึ๊บ แก้ประมาณนี้นะครับ เขาเหลือสามพันห้า มีเอฟเฟกต์อะไรอีกไม่มีแล้วก็ตีอ๋อเอฟเฟกต์ตัวนี้เมื่อตีจะ summon ตัวใหม่ออกมา อ๋อไม่ได้ summon draw หนึ่งใบแล้วก็ mark change ใส่นะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้เอฟเฟกต์หรอกแต่ผมจำได้ว่ามันทำอะไรบ้าง <laughs> หมายถึงไอตัวเอฟเฟกต์ของเวทพวกนี้นะโอ้ยแต่เสียงดังมากเลยอ่า setting เอาเสียงมาลงหน่อย อ่ะโอเค แล้วก็ตี ปุ๊บเรียบร้อยแบบนี้นะครับเป็นการแก้ puzzle ที่ เผื่อใครแบบเบื่อเบื่อเล่นกับคนแล้วก็มาลองใช้สมองแก้ puzzle อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เอ่อ picture อะไรพวกนี้เป็นรูปการ์ดเนาะโอเคเยอะแยะมากมายนะครับไฟล์นี้น่าจะใหญ่นะ การแจ้งเตือนอะไรพวกนี้ก็เป็นโปรแกรมที่เขาเขียนไว้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้อันนี้ฟอนต์อ่าใช่ฟอนต์คือถ้าเกิดใครไม่ภาษาอังกฤษแบบเอออ่านยากมากคือมันจะมีโปรเป็นไฟล์ที่เป็นตัวภาษาไทยอยู่นะครับที่ของ อ่า YGO Thailand อะที่เขาทำไว้ให้นะครับก็ไปโหลดมาทับตัวนี้ได้เพื่อทำให้ไอ้พวกที่เป็นภาษาอังกฤษมันก็จะมีภาษาภาษาไทยมาช่วยให้เราอ่านได้ง่ายขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็มีพวกฟอนต์อะไรพวกนี้มาให้ด้วยนะครับซึ่งคือผมไม่ได้ใช้อะไรพวกนั้นเท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกว่าทับไฟล์แล้วมันจะมีความ เวลามันอัปเดตอ่ะเออผมขี้เกียจต้องมาตามตามแก้อะไรอย่างงี้ผมก็เลยไม่ไม่ได้ทับไฟล์แล้วก็ผมไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่กับการแปลภาษาอังกฤษก็เปิดพวกแปลภาษาอะไรพวกนี้ก็พอช่วยได้อยู่เนาะ แล้วก็ expansion อะไรก็ไม่รู้ deck นะครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยมันให้ deck มาเยอะมากเลยผมก็พอได้มาปุ๊บผมก็กดทั้งหมดลากนะครับลากมันทั้งหมดเลย แล้วก็ บางคนก็ลบบางคนก็เอาไปเก็บไว้อีกที่หนึ่งก็แล้วแต่คนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าผมก็จะลบ <laughs> เพราะว่า deck ส่วนใหญ่มันจะให้แบบ อืม โอไอ ที ซี จี มาเนาะ ไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นของฝรั่งด้วยเขาก็ชอบเล่น ที ซี จี นะครับ โอเคนะครับมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะสำหรับการดาวน์โหลดทั้งหมดของ EDOPro นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย นะครับเข้าเว็บนี้ได้กดดาวน์โหลดปุ๊บเสร็จปุ๊บมาตรงนี้ แล้วก็กดแตกไฟล์แตกไฟล์ได้ปุ๊บได้โฟลเดอร์ตัวนี้มาแล้วก็กดเข้าตรงนี้แล้วก็รอมันจัดระเบียบไฟล์สักแป๊บหนึ่งอาจจะประมาณสิบนาทีอะให้สิบนาที สิบนาทีปุ๊บมันก็จะ อ่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วแล้วเราก็ เนี่ยกดจัด deck บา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 แล้วก็เล่นไปเลยนะครับไม่มีปัญหาละ puzzle เนี่ยที่แรกคิดว่ามีปัญหาเรื่อง ผมอ่านผิดผมอ่านเป็น Canon จริงๆแล้วมันคือ Canon นะ Canon Collection แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็พวก puzzle อะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาเซิร์ฟเวอร์ก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่าอันนี้ที่โหลดไม่ขึ้นเพราะว่าเขาเล่นไปแล้วนะต้องกด show start room เนี่ยก็จะเยอะเลยกด show log room ก็ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่นะครับเพราะคนเล่นเยอะจริงๆทั่วโลกเลยนะ แบบอาจจะไม่ได้ทุกประเทศหรอกแต่ก็คนสามารถเล่นได้ทั่วโลกนะครับเขาก็จะเรียกว่าเป็นเซิร์ฟที่อินเตอร์แล้วกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสอนโหลด EDOPro นะครับก็ยังไงก็ใครสงสัยอะไรก็สามารถ Comment ถามได้นะครับว่าเอออยากเปลี่ยนรูปตรงนี้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่า อยากให้สอนโหลดไอตัว ภาษาเนี่ยแต่ว่าภาษา จ <laughs> ริงๆผมยังไม่ได้ใช้ใช้เลยว่ามันโหลดยังไงนะแต่ก็ถ้าเกิดอยากให้สอนโหลดก็ก็ Comment บอกได้นะครับไอตัวเป็นเป็นภาษาไทยเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่า ทุกทุกวันนี้ยังมีคนเล่นโปรแกรมไอตัว เรียกว่าเป็นโปรแกรมจำลองเล่นการ์ดแล้วกันตัวนี้ยังมีคนเล่นเยอะอยู่หรือเปล่านะครับคือเวลาผมเข้าไปเล่นปุ๊บผมจะเจอแต่แบบ เออใช้คำว่าฝรั่งเลยแล้วกัน <laughs> เจอฝรั่งเล่นแล้วมันก็จะถามภาษาอังกฤษกลับมาผมก็อ้าวไม่ใช่คนไทยเหรอ มันจะอารมณ์คนละแบบกับเวลารู้ว่าฝั่งข้ามเป็นคนไทยด้วยกันอ่ะมันจะเป็นอารมณ์แบบเออ เข้าใจ feel ไหมมันแบบเล่นกับฝรั่งที่ใครก็ไม่รู้หรือเล่นกับคนไทยที่เรารู้ว่าเป็นคนไทยอ่ะมันจะอารมณ์คนละ feel กันเลยช่วงนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นแบบต่อให้เป็น deck แบบ deck meta ที่ผมใช้เล่นในเซิร์ฟไทยช่วง ก็ช่วงประมาณเดือนก่อนปีก่อนผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นในของตัว EDOPro เลยอะเพราะว่ามัน feeling มันมันมันไม่ค่อยเท่าไหร่อะแต่ว่าถ้าเกิดแบบบางคนเขาตั้งชื่อเป็นชื่อแบบภาษาคาราโอเกะอะเออเราก็จะรู้ว่าเออคนนี้อาจจะเป็นคนไทยนะหรือบางคนตั้งชื่อแบบ ภาษาออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยก็อาจจะเป็นคนญี่ปุ่นไม่ก็คนไทยมันก็จะเล่นค่อนข้างสนุกดีนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามนะครับแต่คิดว่า คือเท่าที่ไปดูใน ที่ผมให้กดถูกใจไอ้ตรงให้กดโหวตอ่ะเออปรากฏว่า <laughs> มีแต่คนให้กดมีคนสองคนนะกด EDOPro ผมก็เลยกดสอนโหลดแค่ EDOPro นะครับส่วน Omega เนี่ยไม่มีคนกดน่าจะไม่มีคนเล่นเนาะเพราะงั้นเราก็ ตัว Omega นี่อาจจะข้ามไปแล้วกันนะครับเพราะว่าด้วยความที่เซิร์ฟมันยังไม่เสถียรแล้วก็ใช้เวลาเล่นทีนึงนานมากเลยนะถ้าเกิดเราจะเล่นแบบไต่ rank นะเออใช่โอเมก้ามีเล่นแบบไต่ rank ด้วยนะครับแบบว่าชนะก็จะได้ rank มาสะสมเท่านี้แพ้ก็จะเสียไปแต่เท่าที่ผมเห็นคนเขาเล่นในตัวอ่า Discord เขาคุยกันอ่ะเขาก็บอก <laughs> แพ้ทีนึงก็เสียเยอะแบบแล้วมันใช้เวลาเล่นนานด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเล่นแบบแมตช์นะครับก็คือต้องชนะสองในสามแล้วบางทีเนี่ยสูสีกันมากอ่ะมันจะผัดผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็จะเล่นต้องเล่นตาที่สามนะครับมันก็ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีขึ้นเลยในการเล่นทีนึงซึ่งผมเล่นแล้วแบบโอ้โหปวดหลังเลยนั่งเล่นนะครับผมเคยลองเล่นละตาหนึ่งแล้วแบบโอเคถึงจะสนุกแต่ว่ามันเสียเวลามากเลยอะผมก็เลยอ่ะมาเล่น EDOPro ดีกว่าแบบเล่นสนุกๆใน EDOPro นะครับ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ